เคยลองจินตนาการกันไหมครับว่า หนังสือเล่มโปรดเล่มต่อไปที่เราจะอ่านเนี่ย อาจจะไม่ได้มาจากจินตนาการของมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ ใช่แล้วครับ ปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรารู้จักกันดีว่า AI เนี่ยกำลังเข้ามาปฏิวัติวงการหนังสือแบบเงียบๆเลย แต่ว่าทรงพลังมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เทคโนโลยีกำลังเขียนบทใหม่ให้กับโลกการพิมพ์ได้ยังไงบ้าง เอาล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอนาคตเนี่ย เราต้องมาเข้าใจภาพปัจจุบันกันก่อน คือต้องบอกว่าอุตสาหกรรมหนังสือเนี่ยเขามีโมเดลธุรกิจที่เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับ คือในขณะที่ความคิดสร้างสรรค์ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญสุดๆ เลยเนี่ย โครงสร้างรายได้ของเขากลับไม่ได้กระจายตัวอย่างที่เราคิดกันนะครับ และนี่คือความจริงทางเศรษฐศาสตร์ที่บอกเลยว่าน่าทึ่งมากของวงการนี้ครับ คือหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่ได้ทำกำไรเลยนะครับ ในขณะที่หนังสือแค่หยิบมือเดียวแค่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่งก็คือพวกหนังสือ bestseller ทั้งหลาย กลับเป็นตัวที่ขับเคลื่อนรายได้มหาศาลถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทางอุตสาหกรรมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการเดิมพันว่าหนังสือเล่มไหนจะฮิตเนี่ย มันเลยเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากๆ ที่สำนักพิมพ์ต้องเจอมาตลอดเลยค่ะ และนี่แหละครับ คือจุดที่ AI เข้ามาพร้อมกับคำมั่นสัญญาข้อแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆ นั่นก็คือเรื่องของความเร็วครับ ปกติแล้วเนี่ยขั้นตอนตั้งแต่บรรณาธิการ ออกแบบ ไปจนถึงการพิมพ์บางทีใช้เวลากันเป็นปีๆเลยนะ แต่พอมี AI เข้ามาช่วย มันสามารถย่นระยะเวลาทั้งหมดนี้ลงได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนคำมั่นสัญญาข้อที่ สอง คือการเข้ามาแก้ปัญหาคลาสสิกที่ว่าหนังสือดีแต่ไม่มีใครเห็นครับ โดย AI เนี่ยจะเข้ามาทำความเข้าใจรสนิยมของนักอ่านแต่ละคนเลยนะ แล้วก็แนะนำหนังสือที่ใช่ได้แบบแม่นยำสุดๆ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ ไม่ใช่แค่นักอ่านจะแฮปปี้ที่เจอหนังสือถูกใจนะครับ แต่สำนักพิมพ์ยังสามารถเพิ่มยอดขายได้อีกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วคำถามคือ AI มันเข้าไปอยู่ในส่วนไหนของกระบวนการทำหนังสือบ้าง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ตั้งแต่ขั้นตอนแรกสุดๆ ไปจนถึงตอนที่หนังสือส่งถึงมือนักอ่านเลย หลักๆ เลยนะครับ AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนเกมใน สี่ ขั้นตอนสำคัญเลยครับ หนึ่ง คือช่วยนักเขียนระดมความคิดสร้างไอเดียใหม่ๆ สอง คือการใช้เครื่องมือบรรณาธิการอัตโนมัติ ช่วยตรวจแก้ต้นฉบับเบื้องต้น สาม คือการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนการตลาดที่มันเฉียบคมขึ้น และสุดท้าย สี่ คือการสร้างระบบแนะนำหนังสือแบบส่วนตัวที่ฉลาดมากๆเลยครับ และต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องในอนาคตไกลตัวเลยนะครับ มันเกิดขึ้นจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสำนักพิมพ์ใหญ่ ๆ ที่ใช้ AI มาช่วยสร้างหนังสือเสียงแบบอัตโนมัติ หรือการแปลหนังสือข้ามภาษาได้ในเวลาที่สั้นลงมากๆ การใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อคาดการณ์ว่าหนังสือเล่มไหนจะปัง หรือแม้แต่เครื่องมือออกแบบปกง่ายๆ ที่ช่วยให้หนังสือดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่แน่นอนครับ พอมีเทคโนโลยีเข้ามาแบบนี้ มันก็ต้องมีข้อถกเถียงที่สำคัญตามมาเป็นธรรมดา นั่นก็คือการปะทะกันระหว่างประสิทธิภาพของเครื่องจักร กับความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์เรานี่แหละครับ นี่คือหัวใจของประเด็นนี้เลยครับ ถ้าเราลองมาเทียบกันดูนะ ฝั่งมนุษย์เราเนี่ย จุดแข็งคือความเข้าใจในอารมณ์ที่มันลึกซึ้ง ซับซ้อน ความเข้าใจในบริบททางวัฒนธรรมต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่สั่งสมมา ซึ่งของพวกนี้ AI ยังทำไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันฝั่ง AI เนี่ยก็โดดเด่นคนละเรื่องเลย คือเรื่องความเร็ว การประมวลผลข้อมูลที่เยอะมากๆ แล้วก็ความสามารถในการทำงานแบบไม่รู้จักเหนื่อยเลยครับ และผลกระทบที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสมมุตินะครับ แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ อย่างผลสำรวจล่าสุดในอังกฤษนี่ชัดเลยค่ะ เขาพบว่านักแปลหนังสือถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์และนักวาดภาพประกอบอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์บอกว่าตัวเองได้สูญเสียรายได้หรืองานไปให้กับ AI แล้วจริง ๆ ครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็ยังมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆอยู่นะ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากครับว่า จนถึงทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มีนิยายที่ AI สร้างขึ้นมาทั้งเล่ม ที่สามารถหลอกนักวิจารณ์วรรณกรรมมืออาชีพได้สำเร็จเลยสักเรื่องเดียว นี่อาจจะเป็นหลักฐานที่บอกเราว่าไอ้จิตวิญญาณของการเล่าเรื่องเนี่ย มันยังคงเป็นสิ่งที่เครื่องจักรยังเลียนแบบไม่ได้จริง ๆ ครับ มันก็มีกรณีศึกษาที่ดังมาก ๆ เลยนะครับ อย่างนิยายรักเรื่อง Dark Hollow Academy Year ทู ที่นักเขียนเนี่ยแอบใช้ AI ช่วยเขียนโดยที่ไม่ได้บอกใคร ผลก็คือโดนกระแสตีกลับจากคนอ่านอย่างหนักเลยครับ คะแนนรีวิวก็ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของความเสี่ยงถ้าหากเราใช้ AI ในงานสร้างสรรค์แบบไม่โปร่งใส ทีนี้เรามาถึงอีกประเด็นที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ ในเรื่องของลิขสิทธิ์ ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นพื้นที่สีเทา ๆ ทั้งในทางกฎหมายและจริยธรรม ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่นี้เลยครับ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าทำให้นักกฎหมายทั่วโลกปวดหัวกันเป็นแถวเลยครับ เพราะว่ากรอบกฎหมายเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันถูกสร้างขึ้นโดยมีมนุษย์เป็นศูนย์กลางเสมอมา แต่ตอนนี้ AI กำลังเข้ามาทลายสมมุติฐานนั้นลงไปหมดเลยครับ และคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แต่กลับซับซ้อนที่สุดเลยก็คือ เราจะถือว่า AI เป็นผู้ประพันธ์หรือเจ้าของผลงานได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบของคำถามนี้นะครับ จะส่งผลกระทบโดยตรงเลยต่อเรื่องการคุ้มครองสิทธิ์และการเป็นเจ้าของผลงานทั้งหมดในอนาคต แล้วถ้าบอกว่า AI ไม่ใช่เจ้าของ คำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่เป็นเจ้าของ คนที่ป้อนคำสั่งเหรอ หรือบริษัทที่พัฒนา AI ขึ้นมา หรือจะเป็นสำนักพิมพ์ที่เอาไปจัดจำหน่าย โห การจะหาคำตอบว่าใครคือเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวจริงเนี่ย มันซับซ้อนมากๆเลยครับ นอกจากเรื่องกฎหมายเพียวๆแล้วนะครับ มันยังมีกับดักทางจริยธรรมอีกเพียบเลยที่เราต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่ AI จะสร้างข้อมูลผิดๆ หรือไปขยายอคติที่มีอยู่ในข้อมูลที่มันเรียนรู้มา หรือปัญหาการลอกเลียนผลงานคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ เรื่องความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือในสายตาของคนอ่านครับ แล้วที่นี้อุตสาหกรรมหนังสือเขามีแผนจะปรับตัวกับความจริงใหม่นี้ยังไงกันบ้าง เรามาดูแนวทางที่หลาย ๆ ฝ่ายกำลังมองหาทางออกร่วมกันดีกว่าครับ ความรู้สึกของคนในวงการจริง ๆ เนี่ย สะท้อนได้ดีมากผ่านคำพูดของคุณเจมส์ดอนส์นะครับ เขาเป็น ซี อี โอ ของ Waterstones ซึ่งเป็นเครือร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษเลย เขายอมรับตรงๆเลยว่า โดยสัญชาตญาณแล้วเนี่ย พวกเขารู้สึกต่อต้านไอเดียที่จะขายหนังสือที่ AI เป็นคนสร้างขึ้นมา ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่มาจากทั้งมุมมองด้านศิลปะ แล้วก็ด้านจริยธรรมเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เขาก็ยอมรับความจริงในโลกธุรกิจเหมือนกันว่า ถ้าวันหนึ่ง AI มันสามารถสร้างผลงานระดับ Masterpiece อย่าง War and Peace ขึ้นมาได้จริง ๆ แล้วคนก็อยากอ่าน แน่นอนว่าพวกเขาก็จะขายครับ แต่มีเงื่อนไขสำคัญข้อเดียวนะ คือตราบใดที่มันไม่ได้หลอกลวง ว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ ดังนั้นทางออกที่ดูเหมือนจะเป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ การสร้างความโปร่งใสครับ ก็เลยเริ่มมีการเรียกร้องให้มีแนวทางที่ชัดเจนออกมา และอาจจะถึงขั้นมีฉลากแปะไว้เลยว่า human authored หรือสร้างสรรค์โดยมนุษย์ เพื่อให้คนอ่านเนี่ยได้ตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองเลยว่า จะสนับสนุนผลงานที่มาจากมนุษย์ หรือผลงานที่มาจากเครื่องจักร ตอนนี้หนึ่งชัดเจนแล้วล่ะครับว่า AI กำลังเข้ามามีส่วนร่วมในการเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหนังสืออย่างแน่นอน แต่คำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดก็คือ ใครกันล่ะ ที่จะได้เป็นคนกำหนดกติกาของเรื่องราวในบทต่อไปนี้ จะเป็นเหล่านักเขียน บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ นักกฎหมาย หรือว่าจะเป็นผู้อ่านอย่างเราๆทุกคน